อืมอยู่ อยู่ปะวะ รูด ข้างปานแน่ๆเมื่อกี้ ใช่ ยังดึงอยู่อุ้ย ไม่อยู่ ข้างปานมันดึกๆ หมดยังเหยื่อ อืม อืม อยู่ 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 น่าจะเป็นข้างปาน ติด น่าจะเป็นข้างปาน นี่ไง ข้างปาน เว้ยไม่ใช่เออใช่เว้ย
ต้องปานเล็ก
ข้างปานเล็ก โอ้ยมันลุมกินเลยนะเมื่อกี้
เออติดดีจังอะ เปลี่ยนแล้วต้องเป็น
ก็เหยื่อมันเล็กเปล่า
อืมอ่าเอาเกี่ยวชิ้นเล็ก น่าน่าจะน่าจะดู
ข้างปานแต้มที่แปด แปดหรือเก้า เมื่อกี้กล้องมันเสีย กล้องเป็นอะไรไม่รู้
ต้องใช้เอ็นที่ไม่มีสาก